สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาไถ ไถไร่นะครับเป็นผมจะทดลองปลูกมันผมไม่เคยปลูกมันมาก่อนนะครับโดยตัวผมเอง จากประสบการณ์ไม่เคยมีเลยครับปีนี้เป็นปีแรก เอ่อมาคอยติดตามดูนะครับว่ามันจะผมจะทำสำเร็จไหมนะครับ อ่า ผมก็ เอ่อรถไถเดินตามแบบนี้นะครับมันมันสามารถปรับล้อเข้าไปหน้าเอ่อปรับล้อนี่ครับเข้าไปข้างใน ข้างในได้นะครับ เอ่อเมื่อวานนี้ครับผมก็เลยลองปรับปรับล้อนี่ครับขันน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ขยับเข้าไปข้างในทั้งสองด้านเลย อ่าแล้วทีนี้นะครับ พอทำไปสักพักเจอปัญหาหนึ่งครับเมื่อวานนี้ เอ่อปัญหานั้นก็ ผมก็เลยจะเอามาพูดให้ทุกคนได้ฟังกันวันนี้นะครับว่าปัญหานั้นคืออะไร นะครับแล้วผมก็จะถ่ายปัญหาที่ผมเจอเมื่อวานนี้ให้ดูด้วยนะครับพอดีเมื่อวานไม่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เอ่อ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าปัญหานั้นคืออะไรนะครับ จะได้เห็นภาพกันนะครับ รถไถเดินตามอันนี้มันปรับได้ ก็ทดลองไปเรื่อยนะครับท่อตัวนี้ก็ ก็ทำขึ้นมาเองนะครับ ถ้าใครสงสัยนะครับผมทำขึ้นมาเองทำจากเศษเหล็กเป็นท่อแป๊บนะครับ แล้วก็เอามาเชื่อมมา เชื่อมเป็นท่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับปัญหาที่ผมเจอ อ่าตรงนี้มันจะมาติด อ่าตรงมอเล่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งล้อก็ มันจะเป็นรอยตรงนี้ แล้วมันก็หมุนไม่ค่อยไปนะครับ ถ้าใครคิดจะทำแบบนี้ก็ ถ้าเป็นล้อยางน่าจะได้นะครับเท่าที่เคยเห็นนะครับ คือผมปรับ ปรับเข้าไปข้างในสุดเลย ทั้งสองด้าน อ่า นี่ครับ ผมคิดว่าจะทำเป็น เอ่อเข้าไปในร่องของสวนมันได้นะครับ แต่ผมจะปรับมาที่ตรงที่เดิมดีกว่านะครับ มันติดมันใช้ไม่ได้ รูข้างในนี่มันก็คือ ขยับล้อเข้าไปข้างในสุดนะครับนี่ก็เป็นอีกผมจะเอามาไว้ตรงนี้นะครับ นี่ มันก็จะเป็นอยู่ในลักษณะแบบนี้ ความกว้างมันก็จะพอดี ที่ผมต้องการนะครับ อ่ะโอเคครับ หลังจากที่ผมได้ไถมาสักพักหนึ่งก็ได้เวลาพักเที่ยงนะครับ เราก็มากินข้าวกัน อาหารที่ผมได้เตรียมมาวันนี้ก็เป็นอาหารง่ายๆครับ กินท่ามกลางเถียงนาน้อยตรงนี้นะครับ บรรยากาศใต้บรรยากาศชิวๆนะครับ วันนี้แดดโคตรร้อนเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูอาหารกันนะ ข้างในมีอะไรบ้าง กินง่ายๆครับ กินง่ายๆครับมื้อนี้ อาหารที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็มีง่ายๆครับ มีกล้วยหนึ่งลูกนะครับ กล้วยหนึ่งลูก ข้าวเหนียว อ่า ข้าวเหนียวนี่ครับ หนึ่งห่อ ก็แล้วก็พริกครับ พริกอะไรไม่รู้นะครับ นี่ เอาพอได้จ้ำครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ กระดูกหมู กระดูกหมูที่ผมได้ทอดเมื่อเช้านี่ครับ อาหารผมก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นี่ครับ นี่ เดี๋ยวลองกินดู อืม แค่นี้ครับ มื้อนี้กินง่ายๆครับ ท่ามกลางบรรยากาศ ชิวๆเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยทำเองนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย อืม สุดยอดครับ ขอบอกไว้ก่อน เออ แบบ ฟินเลยครับ กินกับข้าวแค่นี้ก็ทำให้อร่อยได้ด้วยนะครับ อืม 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 กินเสร็จก็ต้องนอนพักสัก สิบห้านาทีนะครับ แล้วค่อยไปทำงานต่อ นะครับ นอน นอนเสพลมเย็นๆนะครับ เออ